สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นจากข่าวกันนะคะ เป็น EP ที่ 2 แล้วนะ และข่าวที่เอามาฝากกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับการรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อค่ะ จะเห็นได้ว่าในทุกๆวันนะคะ จะมีการรายงานผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ก็จะมีเนื้อหาข่าวที่แสดงถึงตัวเลขเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีคำศัพท์อะไรให้เราได้เรียนรู้บ้างสำหรับข่าวนี้นะคะเป็นของวันที่ 7 สิงหาคมค่ะ เริ่มจากการพาดหัวข่าวก่อนเลยนะคะ ผู้ติดเชื้อในประเทศไทย 21,838 ราย เสียชีวิต 212 ราย สูงสุดเท่าที่เคยมีมาไทโยเซนิมังเซนฮัปเปคุซันจูฮาจินิงชิโบนิเฮียคุจูนินิงเดโทโมนิคาโคไซตะแล้วก็มีวันที่เขียนไว้ข้างหลังนะคะ ซึ่งรูปแบบของการเขียนวันที่ก็จะเอาปีขึ้นก่อนเนาะปีเดือนวันค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะคำศัพท์นะคะก็คือโยเซโยเซมีความหมายว่าติดเชื้อนะคะ หรือผลเป็นบวกนั่นเอง positive นะ และถัดมาค่ะชิโบชิโบมีความหมายว่าตายหรือเสียชีวิตค่ะ และถัดมาโทโมนิโทโมนิตัวนี้จะมีความหมายว่าด้วยกันพร้อมกัน และสุดท้ายนะคะคาโคไซตะคาโคไซตะตัวนี้จะมีความหมายว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์หรือสูงสุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ มาดูความหมายข้างบนกันนิดนึงเนาะไทโยเซนะคะก็คือผู้ติดเชื้อนะคะในประเทศไทยนั่นเองนะคะ มีจำนวน 21,838 คนค่ะ แล้วก็ชิโบก็คือเสียชีวิตนั่นเองนะคะ 212 คนค่ะ ซึ่งทั้งผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตนะคะก็เป็นยอดที่สูงสุดเลยเท่าที่เคยมีมานะคะ เท่าที่เคยรายงานมาเนี่ยวันนี้นะคะ ยอดทั้งสองนะคะ ยอดทั้งคู่เลยเนี่ยเป็นยอดที่สูงสุดเลยค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของข่าวกันเนาะไทย保健省は2021年8月7日各度朝1日で確認された新型コロナウイルス陽性者が21,838人で211人が死亡したと発表しました。มาดูคำศัพท์ตัวแรกกันเลยนะคะ保健省保健省ตัวนี้จะมีความหมายว่ากระทรวงสาธารณสุขค่ะ เมื่อเอาคำว่าไทยที่มีความหมายว่าประเทศไทยนะคะ มาไว้ข้างหน้าก็จะได้เป็นกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยหรือแห่งประเทศไทยค่ะ และถัดมาค่ะคักคุนินสุรุคักคุนินสุรุตัวนี้เป็นคำกริยานะคะ มีความหมายว่าตรวจสอบ ตรวจยืนยัน และชิงกะตะโคโรนาวิรุสุ ชิงกะตะโคโรนาวิรุสุตัวนี้จะมีความหมายว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ค่ะชิงกะตะจะมีความหมายว่าสายพันธุ์ใหม่โคโรนาวิรุสุก็คือไวรัสโคโรนาค่ะ ถัดมาโยเซชะ โยเซชะโยเซเมื่อกี้เราเจอแล้วเนาะหมายถึงการติดเชื้อนะคะหรือผลเป็นบวกนั่นเองแล้วเติมฉะข้างหลังค่ะก็จะเป็นผู้ติดเชื้อค่ะ และถัดมาฮับเปียวสุรุ ฮับเปียวสุรุตัวนี้ก็เป็นคำกริยานะคะมีความหมายว่าประกาศหรือรายงานเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข่าวกันนะความหมายกันเลยเนาะกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยก็คือไทยโฮเคงโชนะคะแล้วก็ตามด้วยวันที่นะคะก็คือเมื่อเช้าวันที่7สิงหาคมนะคะก็คือนิเซนนิจูจิเนงฮัจิกาสึนาโนคะนะคะนาโนคะก็คือวันที่7ฮัจิกาสึก็คือเดือนสิงหาคมนะคะแล้วก็วงเล็บนะคะโดก็คือโดโยบินั่นเองเป็นวันเสาร์นะคะอาสะก็คือ เช้านั่นเองเนาะอิจินิจิเดคัคุนินซาเรตะชิงกะตะโคโรนาวิรุสึโยเซชะกะนะคะก็คือผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะที่ตรวจพบภายใน1วันมีจำนวนเท่ากับ 21,838 รายนั่นเองค่ะแล้วก็มี212 รายนะคะนี่เฮียคุจูนินิงกะชิโบชิตะนะคะชิโบก็คือเสียชีวิตนะคะชิตะก็คือเป็นรูปอดีตนะคะแล้วก็ต่อด้วยโตะฮับเปียวชิมาสตะฮับเปียวก็คือรายงานหรือประกาศนั่นเองนะคะทำเป็นรูปอดีตเหมือนกันเนาะอันนี้คือเขา ไปเอารายงานค่ะของกระทรวงสาธารณสุขที่รายงานออกมานะคะซึ่งทางกระทรวงก็รายงานออกมาตามตัวเลขที่อธิบายไปเมื่อกี้นะคะโอเคไหมคะสำหรับเนื้อหานี้เดี๋ยวเรามาดูถัดมาเลย
ともに過去最多となりました。また、回復したのは21,108人です。
เมื่อกี้เราเจอไปแล้วเนาะคาโคไซตะนะคะก็คือสูงสุดเป็นประวัติการณ์หรือสูงสุดเท่าที่เคยมีมา คำศัพท์อีกหนึ่งตัวนะคะก็คือไคฟุคุซุรุเป็นคำกริยานะคะมีความหมายว่าหายป่วยการคืนสภาพเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนิดนึงโทโมนินะคะก็คือพร้อมกันด้วยกันนะคะคาโคไซตะโทนาริมาสตะคาโคไซตะก็คือสูงสุดเท่าที่เคยมีมานั่นหมายถึงว่ายอดผู้ติดเชื้อกับยอดผู้เสียชีวิตนะคะเป็นยอดที่สูงสุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะ แล้วก็ตามด้วยมาตะค่ะมาตะมีความหมายว่าและหรือนอกจากนี้นะมาตะ ไคฟุคุชิตะนะคะไคฟุคุก็คือการหายป่วยนะคะหายป่วยกลับบ้านนั่นเองนะคะแล้วตามด้วยโนโนเราผ่านไปรูปอดีตแล้วตามด้วยโนก็จะได้เป็นคำนามนะไคฟุคุชิตะนะคะคือผู้หายป่วยนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 21,108 รายนั่นเองค่ะ โอเคนะคะสำหรับเนื้อหานี้มาดูถัดมาเลยค่ะ อันนี้นะคะเขาบอกว่า 923 รายในยอดผู้ติดเชื้อนะคะ ทั้งหมด 21,838 รายเนี่ยก็คืออยู่ในเรือนจำค่ะ陽性者28,838人のうち923人は刑務所内で確認されています。詳細は午後に発表となりますので、後ほど改めてご確認ください。มาดูคำศัพท์กันก่อนนะ เคมูโชจะมีความหมายว่าเรือนจำคุกห้องขังค่ะ ถัดมาโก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 ก็คือตอนบ่ายหรือช่วงบ่าย โชไซโชไซก็คือรายละเอียดนะคะ หรือรายละเอียดปลีกย่อยนั่นเอง โนจิโฮโด โนจิโฮโดมีความหมายว่าภายหลังในภายหลัง และอีกหนึ่งคำนะคะอาราทาเมเตะ อาราทาเมเตะตัวนี้มีความหมายว่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนิดนึงเนาะโยเซชะนะคะ โยเซชะก็คือผู้ติดเชื้อจำนวนเท่าไหร่คะ 21,838 รายนะคะ ซึ่งใน 21,838 รายเนี่ยนะคะ คือโนอุจินี้มีทั้งหมด 923 รายนะคะทำไมเอ่ย ตรวจสอบพบว่าเป็นผู้ติดเชื้อในเรือนจำนั่นเองนะคะ เคมุโชไนเดะนะคะ เคมุโชคือเรือนจำนะคะ ในก็คือภายในเนาะแล้วก็ตามด้วยคำช่วยเดะบ่งบอกสถานที่นะคะ พบว่าเป็นผู้ติดเชื้อในเรือนจำค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ารายละเอียดนะคะปลีกย่อยนะ รายละเอียดที่มากกว่านี้นะคะ ก็คือโชไซนั่นเองนะคะ ตามด้วยคำช่วยว่าโกโกก็คือช่วงบ่ายนะคะนิฮับเปียวโทนาริมัสนะคะ จะมีการรายงานอีกครั้งในตอนบ่ายนั่นเองนะคะโนจิโฮโดก็คือภายหลัง อะราตาเมเตะก็คืออีกครั้งหนึ่งนะคะโกคักคุนิงกุดาไซคักคุนิงคือตรวจสอบนะ ขอให้ทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งภายหลังนั่นเองค่ะ โอเคนะสำหรับเนื้อหานี้มาดูถัดมาค่ะ อันนี้เขาเขียนไว้ว่าจากการติดเชื้อที่ขยายไปในวงกว้างในประเทศไทย นับตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคมได้มีการขยายพื้นที่สีแดงเข้ม ซึ่งมีความเสี่ยงในการติดเชื้อสูง ขยายเป็น 29 จังหวัด เริ่มตั้งแต่จังหวัดกรุงเทพ感染拡大が止まらないタイでは8月3日より感染リスクの高いダークレッドゾーンが拡大、バンコクをはじめとした29都県に広がりました。เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ตัวแรกคือคันเส้นนะคะ จะมีความหมายว่าการติดเชื้อนะคะ อันนี้เหมือนโยเซเลยเนาะ อันนี้คันเซนก็มีความหมายว่าการติดเชื้อเหมือนกันนะ ถัดมาค่ะ คักคุได คักคุไดจะมีความหมายว่าแพร่ขยายไปในวงกว้างนะ ต่อมา คันเซนริสุคุนะคะจะมีความหมายว่าความเสี่ยงในการติดเชื้อค่ะ คันเซนคือติดเชื้อนะริสุคุก็คือมาจาก risk ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะที่มีความหมายว่าความเสี่ยง และถัดมาค่ะ Dark Red Zone Dark Red Zone จะมีความหมายว่าพื้นที่สีแดงเข้ม Dark Red Zone นั่นเองทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะและถัดมาค่ะโทเกง โทเกงมีความหมายว่าจังหวัด และถัดมาค่ะเป็นคำกริยานะฮิโรการุฮิโรการุจะมีความหมายว่าขยายแพร่กระจายออกไปเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนิดนึงเนาะคันเซ็งคักุไดนะคะก็คือ การติดเชื้อที่ขยายไปในวงกว้างนั่นเองนะคะแล้วตามด้วยคำช่วยกะโทมาราไนก็คือเหมือนหยุดไม่อยู่แล้วนะคะไทยก็คือประเทศไทยนะคะก็คือการติดเชื้อที่ขยายไปในวงกว้างของในประเทศไทยนี่นะแล้วก็ตามด้วยวันที่นั่นเองเนาะฮาจิกะสึมิค่ะก็คือวันที่3สิงหาคมโยริก็คือตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่3สิงหาคมนะคะทำไมเอ่ยได้มีการขยายนั่นเองเนาะขยายอะไรนะคะขยายคันเซนริสุคุโนะทาไคดาคุเรโตโซงกะคักุไดก็คือขยายพื้นที่สีแดงเข้มนะคะซึ่งทำไมซึ่งมีความเสี่ยงนะคะในการติดเชื้อสูงค่ะ แล้วก็ขยายเป็นเท่าไหร่เอ่ยก็เป็นบางกุโอฮาจิเมโตชิตะนิจูคิวโทเค็งนิฮิโรการิมาชิตะคือขยายเป็น29 จังหวัดนะคะก็คือยกตัวอย่างของจังหวัดกรุงเทพเนาะก็คือเริ่มตั้งแต่จังหวัดกรุงเทพเลยเนาะโอเคนะคะสำหรับเนื้อหาของข่าวที่เอามาฝากกันวันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปหลายตัวเลยนะคะใครยังจำไม่ได้สามารถกลับมาดูซ้ำกันต่อได้บ่อยๆเลยยังไงก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะเพิ่มขึ้นในทุกๆวันเลยยังไงก็ดูแลตัวเองกันดีๆสำหรับวันนี้นะคะทางช่องภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะมาตาไอมาโช
ありがとうございます。